สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาทำโครงการครีมอาบน้ำกลิ่นส้มนะครับ ซึ่งวัตถุดิบมีดังนี้ หนึ่ง เปลือกส้ม สอง เอ็น แปดพัน สาม เกลือ สี่ น้ำผึ้ง ห้า น้ำเปล่า สำหรับขั้นตอนแรกนะครับ ให้ทำการใส่น้ำเปล่าลงในหม้อต้มนะครับ
It's midnight,
จากนั้นให้นำเปลือกส้มไปต้มจนเดือด
to get the vibe right. Don't feel like having a Bud Light. How's tequila with some salt and lime? Oh my,
จากนั้นให้ใส่ เอ็น แปดพัน แล้วกวนจนกว่าจะละลาย
doing just fine. Can I say that you're looking real nice? We'll love to chat right now before I get high. When you gaze into my eyes, I feel
ใส่เกลือลงไปเพื่อเพิ่มความข้นหนืด
you bang harder than fourth of July. I think I can go all night, yeah.
ครับผมหลังจากเราเริ่มคนจนมันเริ่มหนืดแล้วนะครับผมเราจากนั้นเราก็ทำการใส่น้ำผึ้งนะครับผมนำไปผสม
I've been feeling nothing lately when without you. I know
หลังจากนั้นให้นำครีมอาบน้ำใส่บรรจุภัณฑ์ที่เตรียมเอาไว้
about you, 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 about you, you, you.